ลูกจ้างแอบใช้ยาเร่งน้ำยางเป็นเรื่องที่เจ้าของสวนยางหนักใจกันมากนะครับแล้วทำไมเขาถึงใช้ยาเร่งน้ำยางกับสวนของเราล่ะเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับผมไม่ได้มาบอกว่าเราลงไปในสวนเราจะต้องไปดูยังไงว่าเขาใช้ยาเร่งดูหน้ายางดูแบบนู้นแบบนี้นะครับไม่ครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมเขาถึงใช้แล้วเราจะแก้ไขหรือว่าป้องกันปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับในฐานะคนที่เคยรับจ้างกรีดยางมาแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็จ้างเขากรีดอยู่ด้วยนะครับก็จะเข้าใจถึง ความคิดของคนที่เป็นคนกรีดยางนะครับแล้วก็เข้าใจความคิดของคนที่เป็นเจ้าของสวนยางด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากเรื่องของลูกจ้างแอบใช้ยาเร่งน้ำยางที่เราเครียดหนักใจกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ของลูกจ้างโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยฝากฝังให้เขาดูแลเลยไม่รู้เขาจะแอบเอายางไปขายไหมคิดมากครับไม่รู้เราเอาปุ๋ยไปให้ใส่ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่าหรือไปขายให้คนอื่นเขานะครับใส่แล้วมันได้ผลดีหรือเปล่าไม่รู้เป็นยังไงอันนี้คือเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของฝีมือนะครับไม่รู้กรีดดีไม่ดีกรีดถึงแกนบ้างหรือเปล่าดูแลรักษาหน้ายางให้เราดีไหมอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่หนักใจเพราะว่ากว่าที่เราจะกรีดได้ยางได้ยางสักแปลงมากรีดเนี่ยนะครับลงทุนมหาศาลนะครับตั้งแต่เตรียมที่ปลูก ซื้อพันยางใส่ปุ๋ยตัดหญ้าแต่ละปีใส่ปุ๋ยแต่ละปีนะครับลงทุนหลักแสนกว่าจะได้ยางมากรีดสักแปลงหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยอยากได้ยางที่มันกรีดไปได้นานๆเราจึงต้องเข้าใจครับว่าเอ๊ะทำไมล่ะเขาถึงจะมาแอบใช้ยาเร่งน้ำยางกับสวนของเรานะครับ ไม่ได้หมายความว่าลูกจ้างทุกคน เป็นคนแอบใช้ยาเร่งน้ำยางอย่างผมเป็นคนรับจ้างกรีดยางเนี่ยผมดูแลยางของเขาดีมากนะครับดูแลเหมือนยางของเราเองอันนั้นก็คือสิ่งที่คนกรีดยางส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่มันก็มีส่วนน้อยครับที่ไม่ซื่อสัตย์ทุจริตกรีดไม่ดีแอบใช้ยาเร่งน้ำยางนะครับซึ่งเป็นปัญหาส่วนน้อยนะครับเพราะคนส่วนใหญ่ผมถือว่า มีเจตนารมณ์ที่ดีมีความคิดมีการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนดีโดยโดยสันดานอยู่แล้วครับและทำไมล่ะ มันมีบางคนที่แอบใช้ยาเร่งน้ำยางกับยางของเรานะครับหนึ่งเลยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของความละโมบอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยจริงๆที่มันมีคนกลุ่มนั้นนะครับเพราะว่าสังคมของคนรับจ้างกรีดยางเนี่ยเราก็จะเจอกันเยอะเราไปขายน้ำยางเราไปขายขี้ยางเนี่ยเราเจอกันอยู่แล้วเราได้คุยกันอยู่แล้วครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าใครเป็นยังไงซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มน้อยแล้วก็จะแก้ปัญหายากครับถ้าเขาละโมบเขาแอบใช้ยาเร่งน้ำยางโดยที่เขาต้องการเงินเยอะๆโดยที่ไม่สนใจใครอย่างเงี้ยครับถ้าเราเจอว่าเขาเป็นคนประเภทเนี้ยก็ไล่ออกไปได้ครับเอาคนอื่นเถอะนะครับแต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับว่าทำไมเขาถึงแอบใช้ยาเร่งน้ำยางหลักๆเลยก็คือว่ายางมันไม่ออกยางมันออกน้อยมากแล้วมันเหนื่อยอย่างเถ้าแก่สวนยางหลายๆคนในปีหลายๆพื้นที่โทรเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามปัญหากับผมถึงว่าเอ๊ะ ยางมันไม่ออกเลยมันแย่มากเลยลูกจ้างหาลูกจ้างกรีดก็ยากเหลือเกินอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีนะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าคนที่เขากรีดยางรับจ้างเนี่ย เขาก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถ้าเขากรีดห้าไร่สิบไร่ แล้วคืนนึงใช้เวลาทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนในการดูแล ทั้งดูแลยางกรีดยางทำยางโน่นนี่นั่น แต่มันได้น้อยมากครับ ได้ไม่คุ้มกับรู้สึกว่าเอ้ยมันได้ไม่พอกับการดำรงชีวิตของเขาเลยนะครับ ได้ไม่ เพียงพอกับการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่กินอยู่ซื้อของเนี่ย บางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธที่จะกรีดต่อ หรือส่วนหนึ่งก็คือแอบใช้ยาเร่งน้ำยาง เพราะว่ายางของเรามันมีปัญหาเรื่องของออกน้อย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเพราะว่าพันธุ์ยางที่เราปลูกมันไม่ดี เกิดปัญหาเพราะว่าเราดูแลมันไม่ดี เกิดปัญหาเพราะว่าเรายางของเรามันโทรมแล้วอายุเยอะแล้ว อย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นเนี่ย คนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาจะเลือกใช้ยาเร่งน้ำยางแอบใช้ยาเร่งน้ำยาง ปัญหาหลักๆเลยก็คือว่า ยางมันออกน้อย แล้วเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินกับการกรีดยางจำนวนเนี้ย มันได้ไม่เพียงพอ ได้ไม่คุ้มกับความเหนื่อยของเขา ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ปัญหาหลักเลยก็คือยางมันไม่ค่อยออกนี่แหละครับ ถ้ายางมันออกเยอะอยู่แล้ว ผมเจอหลายๆสวนเลยที่ยางออกเยอะอยู่แล้ว แล้วพยายามจะเอาผลิตภัณฑ์นู้นผลิตภัณฑ์นี้ไปให้เขาใช้ เขาจะไม่ได้อยากใช้ครับ เพราะว่ามันออกเยอะ เขาเก็บเยอะ เขาดูแลเยอะ ยิ่งถ้าไปใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างมันไหลนานขึ้น เขาเสียเวลามากขึ้น เขากลัวว่าวันต่อไปน้ำยางจะไม่ออก เขากลัวว่าในอนาคตเขาจะกรีดได้ไม่นาน ถ้ายางดีๆเถ้าแก่ดีๆ เขาก็อยากอยู่กับสวนนั้นไปนานๆ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่แอบใช้ครับ แล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงกันล่ะ คนที่เป็นเจ้าของสวนยางเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเอ๊ยยางเรา มันเติบโตสมบูรณ์ดีจริงหรือเปล่านะครับ ขนาดเส้นรอบวงต้นมันได้มาตรฐานตามอายุของมันไหมนะครับ มันเป็นพันธุ์ที่ ออกดีหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นพันธุ์ที่มีปัญหายางไม่ออกอยู่อย่างหกร้อยยอดดำอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหาพันธุ์เรื่องของพันธุ์หรือเปล่า เราก็ต้องเข้าใจนะครับ เราที่ผ่านมาเราดูแลเราใส่ปุ๋ยมาเป็นยังไง ยางเราสมบูรณ์ไหมนะครับ ใบเขียวใบเข้มใบสวยดีไหม เปลือกมันนิ่มดีหรือเปล่า มันออกดีหรือเปล่านะครับ ถ้าทุกอย่างมันองค์ประกอบครบหมดเลย แล้วเขายังแอบใช้ ยางเรามันก็โอเคอ่ะ มันดีออกดี แต่เขายังแอบใช้เนี่ย ไล่ออกครับ คงแก้อย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่นิสัยของเขา มันแก้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเออเราดูแล้วว่าของเรามันหกร้อยยอดดำนะ ของเรามันพันไม่ดี ยางมันไม่ออกนะ ของเรามันผ่านการ ดูแลมาแบบไม่ดี ยางมันอ่อนแอ ยางมันโทรมนะครับ เราก็ต้องหาตัวช่วย ของผมทุกแปลงที่จ้างกรีดอยู่ก็คือใช้พลาไว้ ใช้ทุกเดือน ยกเว้นช่วงเนี้ยที่ฝนตกต่อเนื่องเนี่ย มันก็ขาดช่วงครับ แต่ถ้าเมื่อไรฝนแล้งเราก็ใช้แบบต่อเนื่อง อันเนี้ยก็จะช่วยแก้ปัญหา ถ้าเรายังดึงดังว่าเฮ้ยยางมันไม่ออกอ่ะ กรีดไปเถอะ กรีดไปเถอะ หนึ่งจะไม่มีใครอยากกรีดให้เราครับ เพราะยางมันไม่ออกมันเหนื่อย มันไม่คุ้ม ยิ่งราคายางถูกๆเนี่ย แบ่งกันแล้วมันไม่พอใช้จ่ายนะครับ แบ่งกันแล้วได้วันนึง ร้อยสองร้อยเนี่ยกับความเหนื่อยเนี่ยบางทีมันอยู่ไม่ได้ครับร้อยสองร้อยรายได้ต่อวันเนี่ยมันน้อยมากนะครับแต่ถ้าแบ่งแล้วยังได้สี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยโอเคนะครับอย่างนั้นอ่ะโอเคทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเอ้ยไม่ใช่กรีดตั้งยี่สิบไร่แบ่งแล้วได้ห้าร้อยอย่างเงี้ยมันก็เกินไปนะครับดังนั้นถ้ากรีดสักเก้าไร่สิบไร่แบ่งกันแล้วได้วันละสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยโอเคถือว่าดีนะครับดังนั้นเนี่ยยางของผมเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างมีปัญหาน้ำยางออกน้อยตั้งแต่ต้นเลยนะครับเราเห็นปัญหามาตั้งแต่ต้นแล้วผมก็ใช้พาราไว้มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ผมกรีดเองปัจจุบันก็คือให้ป้ากรีดนะครับพอแบ่งปันกันแล้วก็ยังเหลือห้าร้อย หกร้อยบาทต่อวันสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทต่อวันแล้วแต่ว่าปริมาณน้ำยางช่วงไหนที่ได้กรีดต่อเนื่องน้ำยางออกดีก็ได้เยอะหน่อย นะครับแต่ก็คือใช้พาราไว้เป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาทั้งทำให้เปลือกนิ่มขึ้นทั้งทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นคนกรีดเขาก็อยากกรีดครับถ้าเป็นแบบนี้เขาจะไม่อยากไปใช้อะไรตัวอื่นที่มันสร้างปัญหาครับเพราะว่ายาเร่งเนี่ยมันไหลนานไหลข้ามวันพอไปกรีดวันต่อไปเนี่ยมันก็ออกไม่ค่อยดีแล้วหน้ายางก็ไม่แห้งนะครับเปอร์เซ็นต์ยางก็ต่ำต่างกันกับพาราไว้แน่นอนดังนั้นหนึ่งในการแก้ปัญหาของผมในฐานะคนที่เป็นเจ้าของสวนยางแล้วจ้างลูกจ้างกรีด ถ้ายางของเรามีปัญหาแล้วออกน้อยออกไม่ดีพาราไว้คือทางออกตัวหนึ่งเลยครับก็สามารถสั่งซื้อไปใช้กันได้ของแท้สั่งกับร้านของผมครับมีรูปผมเป็นโลโก้นะครับโลโก้ของร้านนะครับ ถือขวดพาราไว้อยู่นะครับและแจ้งข่าวนิดนึงครับ ปัจจุบันนี้หลังจากวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าพาราไว้เราจะเปลี่ยนแบรนด์ใหม่นะครับ เป็นคนขี่ม้าซึ่งสัญลักษณ์สำคัญก็คือ สัญลักษณ์คนขี่ม้าเป็นสัญลักษณ์คุณภาพของเราตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วครับตั้งแต่ซุปเปอร์พาราไว้เปลี่ยนมาเป็นพาราไว้แบบนี้นะครับสัญลักษณ์เดียวกัน สัญลักษณ์คนขี่ม้าอันนี้คือสัญลักษณ์คุณภาพใครจะเลือกใช้นะครับตอนนี้ยังเป็นพาราไว้อยู่นะครับก็สามารถสั่งซื้อโดยตรงทางผมโทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกันก่อนได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สาม ศูนย์ หก เจ็ด ห้า ทักทางเพจภูมิคูยางออนไลน์ถ้าคอมเมนต์จะไม่ค่อยเห็นนะครับทักข้อความนะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ